อัปเดตสวนไผ่ตรงลืมแล้งแปลงที่ ระดับ หน้าดินต่ำที่สุดนะทุกคน แปลงนี้อายุน้อยนะเพราะว่าเราเพิ่งปลูกใหม่ได้ น่าจะเข้าปีที่3หรือ4จำไม่ได้ประมาณนี้แหละ นี่น้ำยังขังอยู่นะตอนนี้คือ ปลายเดือนตุลา วันที่24 25วันนี้25ปลายเดือนตุลาคม น้ำขังนี่ก็ตามที่เห็นเลยทุกคน จะเป็นผักบุ้ง <laughs> และส่วนใหญ่ที่อยู่ เราทำงานเราก็เดินลุยนะทุกคนแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนเดินลุย มีข้าวเนี่ยงามเห็นไหมเนี่ย ประมาณนี้ ส่วนการออกหน่อของแปลงนี้นะ มันจะออกแบบยกโคนอ่ะมันจะออกข้างบน ออก <coughs> ไม่ได้ออกจากตาล่าง ประมาณนี้ ออกหน่ออยู่นะเห็นไหมแต่ว่ามันจะออก จริงนี่ เนี่ยมือครับนี่หน่อเห็นไหมหน่อนี้แหละ มันจะเป็น เหมือนตาบนอะตาบน มันจะยกนี่แหละสาเหตุที่เราต้อง รักษาเรื่องโคนลอยเห็นไหมเขาจะออกประมาณนี้เขาจะยกระดับขึ้นมาเหนือน้ำเพราะว่า ไผ่ตรงลืมแล้งเป็นไผ่ที่สามารถสร้างรากอากาศได้ รากอากาศในน้ำได้ไวมาก เห็นไหม รากอากาศนะก็หมายถึง รากที่อยู่เหนือน้ำนะ ถ้าเป็นไผ่พันธุ์หนักสมมุติไผ่พันธุ์หนักอย่างไผ่สีสุกที่แบบเป็นไผ่จากสารแถวบ้านเราเนี่ยคือ ถ้าน้ำท่วมนี้เขาจะไม่สามารถสร้างรากอากาศได้เร็ว มันก็เลยจะทำให้บางทีถ้าท่วมนานเกินไป ก็เลยทำให้ไผ่ตายได้ เช่นไผ่ซางหม่นเคยเอาลงมาปลูกในแปลงแบบนี้ ก็คือพอผ่านไป4 ปี 5 ปีก็ไม่โต ลำจะอยู่แค่ประมาณ1 นิ้ว แล้วก็ยืนเลยยืนแบบ นิ่ง4 ปี 5 ปีคือไม่ขยายขนาดแล้วก็ไม่ออกหน่อใหม่พอมาหน้าแล้งก็เหมือนแบบสลบนานเนี่ย ออกหน่อให้ปีละประมาณ2 หน่อเงี้ยรุ่นหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งปกติแล้วทั้งปีมันต้องหลายรุ่นเนาะ ผมก็ไปดูนี่นะทุกคน แต่เนี่ยไผ่ตรงลืมแล้งเนี่ยน้ำนั้นนะน้ำเห็นไหมเห็นน้ำเนาะ ก็มีผักบุ้ง ถ้าบรรยากาศการทำงานเลยคือเราเดินลุยเลยนะทุกคน เห็นไหมแล้วก็ตอนกิ่งอะไรปกติเลยนะ แต่ว่าล้มลำ เปลี่ยนลำกับสางกอนะเราจะรอให้น้ำแห้ง ก็จะประมาณปลายธันวาสำหรับแปลงนี้เพราะว่า น้ำเยอะมากน้ำจะขังอยู่ตรงนี้ตรงนี้คือลุ่มสุดละ แต่หน่อเขาก็เห็นไหมหน่อเขาจะพยายามออกที่ตาบนที่อยู่เหนือน้ำหลายคนถามมาว่าออกหน่อไหม ก็ออกประมาณนี้แหละทุกคน ก็ไม่ได้แบบเยอะมากเห็นไหมเพราะถ้าไม่ออกหน่อเราจะไม่มีลำใหม่ที่เป็นสีเขียวๆนะ ลำสีเขียวๆนี่คือเป็นลำใหม่นะทุกคน เห็นไหมมันจะลำสีลำมันจะตัดกันมันจะออกเขียวอ่อนกับเขียวเข้ม ไอ้ลำเขียวเข้มเนี่ยคือลำที่ออกใหม่ ในหน้าฝนนี้แหละเห็นไหม แต่มันจะดูกอแน่นๆเนาะ เพราะเราจะสางหลังจาก น้ำลดทุกคน เพราะว่าถ้าสางตอนนี้ไม่ได้ ทั้งอสรพิษทั้งงูทั้งตะขาบทั้งอะไรเนาะจะอยู่ในน้ำนะ ในฤดูน้ำหลากนี่เราก็ต้องนะ ใส่บูท ใส่กางเกงขายาวอะไรก็ได้ที่ป้องกันตัวเอง ได้เนาะ ประมาณนั้น ก็นั่นแหละก็จะทำงานในส่วนของการตอนกิ่งพันธุ์มากกว่าทุกคนแล้วก็สางบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้สางหมดแต่พอเข้าแล้งปุ๊บเราจะ ทำการสางทั้งหมดนะประมาณนั้นทุกคนโอเคพามาดูแล้วก็ อธิบายนั่นแหละเกี่ยวกับการออกหน่อของไผ่ตงลืมแล้งใน นี่เห็นไหมนี่ในหน้าฝนที่น้ำขังนะเพราะซึ่งแปลงนี้น้ำขังตลอด นี่ก็จะมีลำ จะมีหน่อใหม่ลำใหม่ ประมาณนี้ทุกคนโอเค ก็ถ้ามีข้อมูลอะไรที่แบบคนบางหลายคนแฟนเพจหลายคนที่แบบเตรียมตัวจะ แปรสภาพนี่ทุ่งนานี่คือทุ่งนานะ เห็นไหมอันนั้นล้อมรอบด้วยสวนไผ่ แปรสภาพนาข้าวให้เป็นสวนไผ่นะทุกคนก็ สอบถามมันเข้ามาเพิ่มเติมได้ว่าจะทำยังไงเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละทุกคน